เฮ้ยแต่พูดถึงห้องบีนึกถึงอย่างหนึ่งตอนที่เราอยู่ห้องข้างบนใช่ไหมมันจะมีช่วงนึงที่เรานอนปกติเราก็นอนดึกกันทุกวันนั่นแหละแต่แบบมันจะมีวันหนึ่งที่แบบอยู่ดีๆแล้วคึกอะไรกันไม่รู้เอารองเท้าฟ้าใสสองคู่อะมาใส่แล้วเดินในห้องเป็น
โอ้
แคทวอล์กอะพี่
รองเท้าส้นสูง
หนูจะบอกว่า
สูง 3-4 นิ้ว
หนูยังมีคลิปอยู่นะ แต่แล้วแบบรับไม่ได้มากเลยกลับไปดูแล้วแบบแต่ละคนแบบ
เออจริง หลายๆเรื่องก็เปิดเผยไม่ได้
พูดถึงเรื่องนี้แล้วแบบวีรกรรมเด็กห้องบีเยอะมากมันมีไอ้ครั้งหนึ่งตอนที่ห้องบีอ่ะมันตอนเนี้ยมันจะตรงกับห้อง AR ใช่ไหม
อือฮึ
อืม
เจเจป่ะเจเจตำส้มอ่ะเอาส้มน้ำส้มที่เป็นขวดมันในช่องฟรีซอ่ะเอามาเคาะซิงค์อ่ะแล้วก็แบบเหมือนพี่ AR ก็แบบทักมาว่าใครกระโดดใครออกกำลังกายตอนนี้
อ๋อ
คือหนูอยากเล่าให้ฟังว่าคือตอนนั้นอ่ะหนูกับพี่เจอ่ะหิวใช่ปะพี่เจก็เลยบอกว่าเนี่ยพี่มีน้ำส้มคั้นนะอยู่ในตู้เย็นแบบว่าพี่แช่แข็งเอาไว้แล้วก็คือด้วยความที่หนูกับพี่เจเป็นคนกลัวผีกลัวความมืดอะไรเงี้ยแล้วก็เลยตัดสินใจว่าแบบจะเอาน้ำส้มขึ้นมาคั้นบนห้องคือมันคั้นแล้วแหละแต่มันแค่แข็งอะไรเงี้ยหนูกับพี่เจก็แบบพี่เราจะทำให้มันเป็นน้ำเย็นนี่มันยังแข็งอยู่หนูก็แบบ เราทุบไหม มันจะได้แบบแตกอะไรเงี้ยแล้วคือไม่ทุบกับอะไรแต่ไปทุบกับซิงค์น้ำอ่ะแบบทุบอย่างเงี้ย ใช่แล้วแบบพี่เขาก็ทักมาแบบโดดอะไรกันด้านบนเปล่าค่ะหนูคั้นน้ำส้มอยู
เห็นในกลุ่มอยู่ที่แบบเขาพิมพ์มาว่าแบบใครโดดอะไรข้างบนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
่
เออ
จริงคือเวลาแบบพี่ AR คนนั้นอะเขาพิมพ์มาก็จะรู้เลยว่ามันเป็นห้อง
พี่คนนั้น <laughs> คนนั้นรู้เลยคนไหน
เราเองห้องเราเอง
คือตอนแรกพี่เห็นในไลน์กลุ่มน้องเขียนว่าขอโทษค่ะคาน้ำส้มใช่ปะพี่ไม่คิดว่าจะทุบน้ำแข็งเว้ยพี่นึกว่าเราคาน้ำส้มแบบ
เออ
คาน้ำส้มมันเสียงดังขนาดนั้นเลยเหรอ เออโอเคโอเคอ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีก
เฮ้ยแต่คิดออกอันหนึ่งนะห้องบีอีกแล้วห้องเราอีกแล้ว
โอ้ โอเคมา
วีรกรรมเยอะมาก
ห้องเราอ่ะจะเป็นห้องที่แบบเวลาอาบน้ำเราจะต้องเปิดเพลง
โอ้โอ้โอ้
แล้วแบบเปิดเหมือนคอนเสิร์ตเลย
เอ้ย เหมือนเคียร่าย้ายมาห้องข้างพี่ใช่ไหมได้ยินเสียงร้องเพลงทุกครั้งเลยหนูพี่ออกมาแบบซักผ้าอะไรก็ได้ยินเสียงร้องเพลงแบบ เดี๋ยวก็ดิสนีย์บ้างเดี๋ยวก็แบบอะไรอย่างเงี้ย
จริงเคียร่ากับเจเจอ่ะคือแบบถ้าเข้าห้องน้ำก็คือประสานเสียงได้เลยอ่ะ
มีคลิปด้วยนะ
แล้วแบบหนูว่ามันก็ดังอยู่เหมือนกัน
มันดังมากดังมากจนแบบตอนนั้นเหมือนใครสักคนอะเคียร่ากับเจเจบ้านร้องเพลง Let It Go ในห้องน้ำอะ
อ๋อเคียร่ากับเจ
เออดัง
แล้วก็ Into the Unknown
เอ้ยน่าจะเคียร่าคนเดียวหรือเปล่า อ๋อมีเจด้วย
พี่เจด้วยใช่
นั่นแหละแล้วแบบตอนนั้น
ส่วนมากจะแบบเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ปะเคยเห็น
คืออารมณ์มันได้ไง feel แบบได้ยินเสียงตัวเองมันก้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ในห้องน้ำ
แล้วเป็นไงต่อนะพี่
แล้วทีนี้ก็แบบถ่ายคลิปแล้วก็พันก็แบบไปเป็นนักร้อง lip sync อยู่หน้าห้องเรา
อุ้ย
เออ
คิดถึงเรื่องเสียงแบบ feel ในห้องน้ำใช่ไหมหนูนึกถึงตอนเจเจ cast เกม ที่เจเจเล่นแบบว่าเกมผีแบบเกมน่ากลัวใช่ไหม
อุ้ย
ก็จะกรี๊ดนะ
แล้วหนูอ่ะคือเป็นคนกลัวอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นคนชอบกินดึก อันนี้ก็เลยแบบเดินลงมาข้างล่าง แล้วพอจะเดินเข้าไปข้างบนเจเจกรี๊ดหนูก็แบบสะดุ้งก็แบบใครกรี๊ดตอนแรกหนูไม่รู้ว่าเป็นเจเจ cast เกมแต่พอไปดูตาราง cast เกมอ๋อเจเจต้นเสียงก็คือเจเจ
อ๋อ
อุ้ยแต่เจกรีดดังจริงมันแบบมันมีวันหนึ่งที่อยู่
เอกลักษณ์
จริงมัน
กับแชมพูอ่ะแล้วพอเจกรีดใช่ไหมแชมพูตกใจมากแชมพูบอกตะโกนขึ้นมาเป็นอะไรไหม
โอ้ย
ถ้าเป็นหนูอย่างแรกที่ทำคือวิ่ง
ถ้าเป็นคันนี้นะ
ใครกรี๊ด ใครกรี๊ด ไม่หนูว่าถ้าเป็นพี่นิ้งนะพี่นิ้งจะขึ้นไปดูเลยว่าเป็นอะไร จริง